มันจะมีทั้งสีชมพูนะคะ ขาว เขียว แดงนะคะ ด่างนะคะ แต่ก็พยายามจะนับให้ได้ครบ7สีนะคะ แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งของโพเจ็ดสีก็คือเวลาลิดใบเขาแล้วเนี่ยใบเขาเล็กมากนะคะ ดู
สวยมากค่ะ หนูมีโพเจ็ดสีอยู่ต้นหนึ่ง ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้พี่แก้วมาแนะนำนะคะ อันดับแรกแนะนำให้รู้จักกับโพเจ็ดสีซะก่อนนะคะ นี่อย่างที่เห็นนี่คือโพเจ็ดสีที่ตอบคำถามเร็วเพราะว่า พอดีกำลังจะทำอะไรดลใจให้เรามาเจอกันก็ไม่ทราบนะคะอ่ะนี่คือโพเจ็ดสีนะคะทำไมเราถึงเรียกเขาว่าโพเจ็ดสี เพราะว่าเขามีสีที่แตกต่างกันไปแบบนี้เห็นไหมคะ ดูสีแดงสีขาวนะคะ และก็สีชมพูสวยงามมาก และก็เขาอยู่ในตระกูลเดียวกับชบา เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราเอาไปชำน้ำก็ได้ชำขุยก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ขุยมะพร้าวบีบให้แห้งๆ แล้วก็ตัดกิ่งเขาไปชำนะคะ เวลาตัดแบบนี้นะคะ ประมาณ3ข้อตาแบบนี้ เห็นไหมคะ3ข้อตา 3-4 ข้อตาแบบนี้นะคะ รากจะเกิดขึ้นอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้คือตาไม้ เห็นตาไม้ไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้คือข้อตานะคะ รากจะเกิดอยู่ข้างใต้ข้อตานั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการชำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าโพเจ็ดสีเป็นอะไรที่ชำง่ายมากนะคะ พี่แก้วได้มาจากเท่านี้ แล้วก็มาทำเป็นตอขึ้นมาเป็นตอบอนไซทีนี้คือมีความปล่อยปละละเลยนิดนึงพอดีงานเยอะ ก็เลยมาไปแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอะไรดีๆ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแก้วสุพันธ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แก้วก็เอาไม้แปลกๆมาให้ทุกคนเล่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลกสำหรับคนบอนไซนะคะ ต้นนี้ก็คือโพเจ็ดสีนะคะ โพเจ็ดสีเนี่ยมันเป็นตระกูลเดียวกันกับชบานะคะถ้าเราไป search ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะคะ จะมีคำว่า hibicus ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือทำไมเป็นที่มาของโพเจ็ดสี เพราะว่าใบเขามีหลากสีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาศัยวิธีการริดใบไปด้วยนะคะ มันจะมีทั้งสีชมพูนะคะ ขาว เขียว แดงนะคะ ด่างนะคะ แต่ก็พยายามจะนับให้ได้ครบ7สีนะคะ แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งของโพเจ็ดสีก็คือเวลาลิดใบเขาแล้วเนี่ยใบเขาเล็กมากนะคะ ดูจากที่มาที่ไปก็คืออย่างนี้ค่ะ แค่ลิดใบเขาแล้วมีรายละเอียดอย่างเงี้ยเขาก็จะเล็กเล็กมากแล้วก็มีความน่ารักด้วยแบบนี้ ให้ดูว่า ถ้าเวลาเขาลิดใบแล้วอ่ะเขาจะน่ารักมาก เห็นสีแดงแบบนี้ไหมคะ เห็นไหมคะว่าดูปลายกรรไกรนะ อันนี้น่ารักมากเลยเป็นสีแดง และเรากำหนดเขาไม่ได้ด้วยนะว่าเขาจะเป็นสีอะไรแต่เขาให้มาเองไม่บางทีเขาก็เขียวบางทีเขาก็ขาว หรือบางทีก็เป็นสีชมพูนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือโพเจ็ดสี สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็คือการตอนหรือการชำนะคะ ปกติพี่แก้วก็ชอบชำมากกว่านะคะ ก็วิธีการง่ายมากเลยก็คือตัดเป็นท่อนๆๆแล้วก็ไปจิ้มอยู่ปากกระถางนะจ๊ะไม่จำเป็นต้องไป หากระถางหรือจะไปใส่ขุยใส่อะไรก็ได้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะคะ หรือทุกคนที่ยังไม่มีปากกระถางที่เปลี่ยนดินใหม่อย่างนี้ ก็ใช้วิธีการขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำ1คืน แล้วก็บีบให้ สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ทิ่มมันลงไป หรืออีกวิธีการหนึ่งที่พี่แก้วใช้อยู่ประจำก็คือชำน้ำนั่นเองก็คือเอาไปทิ่มลงไปในน้ำที่มีแสงแดดนะคะหนึ่งต้องมีแสงสว่างแล้วก็มีความชื้น เดี๋ยวเขาก็สร้างรากขึ้นมาเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่แก้วเอาอันนี้มาให้ดูนะจ๊ะก็จะมาตั้งหน้าตั้งทรง ไม้ อันนี้ไม่ทราบว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ พอดีเขา ขุดขึ้นมามันก็มีความขดแบบนี้อยู่แล้วนะจ๊ะพอเขามีความขดแล้วเนี่ย ปรากฏว่า งานมันทำให้เราห่างกัน ก็โดนแดดเลียนึกออกไหมเนี่ยเลียจนเสียไปหมดแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาเลือกหน้านะคะ ทุกๆคนคิดว่าพี่แก้วจะเล่นหน้าไหนให้เดา หน้านี้ เห็นโค้งชัดเจนนะคะ แล้วราก มีความขดแล้วก็มีความนูนนะคะ เวลาเราเลือกหน้าไม้พี่แก้วก็พยายามย้ำอยู่เนาะว่าเวลาเราเลือกหน้าไม้เนี่ยเราจะเลือกหน้าที่ มี texture มีความนูนเข้าไปข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นไม้ทรงต้น ไม้เกาะหินหรือแม้แต่การเลือกหินนะคะ ฐานรากสำคัญที่สุดก็คือต้องมีความนูนนั่นเองนะคะ แต่ไอ้คำว่าแป้วคำว่านูนนั่นเองเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาแป้วนะคะ ก็เลยไม่เลือกตอนแรกตั้งไว้แล้วก็หมุนหมุนไปหมุนหมุนมานะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตกกระถางแล้วก็ติดซาก นะจ๊ะหน้านี้มันมีความโค้งก็จริงนะคะ นี่คือความไหลลื่นของเขานะคะ แต่หน้านี้มีความแป้วแป้วคืออะไรแป้วคือเนี่ยเห็นไหมคะมีช่องว่างของอากาศ มันทำให้รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เติมเต็มเห็นไหมคะมันบุ๋มเข้าไปหลายๆคนก็จะเลือกหน้านี้นะคะ แล้วก็เลือกที่จะปูมอสแล้วก็เอาตุ๊กตา อะไรก็แล้วแต่มาตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม้สองต้นนี้ ไม้ต้นนี้สามารถเล่นได้สองหน้านะคะ ก็คือหน้านี้หน้าหนึ่งแล้วก็อาจจะมาเล่นหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ยังอยู่ในดุลพินิจของพี่แก้วอยู่ว่าจะเอาอะไร แต่ กิ่งที่พี่แก้วคงจะไม่เอาอยู่แล้วก็คือน่าจะเป็นกิ่งนี้ นะคะทำไมถึงไม่เอา เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นส่วนที่โค้งนึกออกไหมคะ เหมือนเอวอะค่ะ ถ้ามีเอวแล้วมีสะโพกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แทงออกมาจากเอว มันจะทำให้เอวเราไม่คอด ไม่มีความโค้งนั่นเองนะคะ หลักการเลือกกิ่งของไม้บอนไซเราจะเลือกกิ่งที่อยู่ในโค้งนอกนะคะ โค้งนอกก็คืออย่างเหมือนเป็นตัว S เนี้ย เราจะเลือกตรงโค้งนอกของตัว S นะคะ เพราะอย่างเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เอวเราคอด มันจะทำให้ตรงนี้เราหาย เพราะฉะนั้นก็เลยจะเอานี้ออก ก็อาจจะเหลือ1กิ่งนะคะ แล้วก็2กิ่ง แล้วก็กิ่งนี้เป็นกิ่งตกเล่นขึ้นไปข้างหน้านะคะ ลักษณะนี้นั่นเอง อันนี้ก็ดูซ้ำซ้อนไปนิดนึงก็ไม่เอานะคะ คือเราอยากเห็นช่วงโค้งตรงนี้นะคะ ความสวยของต้นไม้มันเกิดมาจากความโค้ง หรืออาจจะกลายไปเป็นซากทั้งหมดเลยนี้ก็ได้นะคะ แล้วเล่นกิ่งนี้กับกิ่งนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของในอนาคตอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าลวด ตรงนี้นะคะ งานวันนี้เดี๋ยวเข้าลวดตรงนี้ เพื่อที่จะสะบัดกิ่งมาทางนี้ เดี๋ยวเข้าลวดก่อน จะเห็นว่า กิ่งมีความใหญ่แต่ทำไมพี่แก้วใช้ลวดเบอร์เล็กนะคะ แต่ที่ใช้ลวดเบอร์เล็กกว่า ที่ใช้ลวดเบอร์เล็กกว่าตรงนี้มาก เพราะว่า ถ้าเป็นมะขามนะ ใช้เบอร์3ได้ แต่อันนี้มันไม่ใช่มะขามไง คือเขามีความนิ่มอะ เปลือกเขามีความนิ่มมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้เบอร์แรงไม่ได้ ใช้เบอร์แรงไม่ได้เลย มันมีความนุ่มๆอะเปลือกเขาอะ นึกออกไหม มีความรู้สึกว่า เขาจะกลัวลวดด้วยซ้ำ เวลาเข้าดูตาด้วยนะจ๊ะ ระวังทับตา แล้วก็เข้า 45 องศาไปแบบนี้ เข้านิดเดียวก็พอ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็เบอร์2ก็ยังเอาอยู่เลยเนาะ เพราะเขามีความนุ่มนั่นเอง แก่นเขา ไม่น่าจะแข็งนะ เมื่อเทียบกับชบา แล้วนะ พี่แก้วว่าชบาแข็งกว่า มานี้นะคะ ทุกครั้งเอายอดตั้งขึ้น ทุกครั้งเอายอดตั้งขึ้นแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูความสวยของอันนี้อีกรอบนึง ยังไม่รู้ใช่ไหม นี่วิทยาการขั้นสูงสุดเลยนะ ไม่เคยบอกใครนี่เคล็ดลับ เราจะเห็น เพิ่งเปลี่ยนดินเขาไง ตอนเมื่อกี้เปลี่ยนดิน เห็นโคนไหม สวย สวย เนี่ย ชอบตรงนี้แหละ นะคะ จบมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็สวยนะ ถึงได้บอกไงว่า เฮ้ย มันคงมีสองหน้าแหละ เนาะ ไม้สองหน้ามีนะคะ คือมันสวยสองหน้า เก่งไง คนทำเก่ง ก็จะมีความสวยถึงสองหน้านะคะ เป็นหน้าซากนี้นะคะ เอา หน้ามาให้ชมแบบนี้ คนทำมันเก่งไง สองหน้าได้ แต่มันดูไม่ค่อยดีนะ เหมือนคนสองหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> มันดูแบบ ดูเป็นวันทองไปนิดนึง มาให้สองหน้าอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เป็นซากนะคะ ให้เห็นซากที่เอาน้ำฉีดนี่คือหนึ่งจะล้างรากให้ดูความนูนของเขา แล้วก็จะอวดด้วยว่า มันสวยนะจะบอกให้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามก็ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่แก้วตอบได้พี่แก้วมาตอบให้นะคะ ที่พี่แก้วตอบไม่ได้ ก็ จะไปหาผู้รู้มาทำให้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณ TikTok ที่เขาถามเรื่องโพเจ็ดสี ไม่งั้นนะ น้องก็คงจะน้องนอนอยู่หลังสวนอีกนานนะคะ ไม่ใช่หลังสวนประจวบเด้อหลังสวนหลังบ้านเลยนะคะ โดนหมกอยู่ วันนี้เขาคงน้องคงขอบคุณน้องน้องชื่อกัลยานะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วนะจ๊ะ มีความสุขกับการทำไม้ทุกคน บ๊ายบาย